สวัสดีครับ อยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆ และทุกๆท่าน แล้วก็พวกสายเซียนเบ็ด แล้วก็เซียนหว่านแห หรือเซียนมองลงตะข่ายนะครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับ น้ำที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ได้แห้ง แห้ง แห้ง แห้งคัก แห้งอีหลี แห้งกว่าปีที่แล้วอีกครับผม นี่ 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 เดี๋ยวพาทุกคนมาดูเลย นี่ถึงแล้วทุกคน นี่ ดูบรรยากาศครับ โอ้ย น้ำแห้งหมดแล้วทุกคน จุดนี้ผมลงวัดเขาน้อยนะทุกคน นี่ มันลงได้สองทางทุกคน ลงจุดเขาน้อยจุดหนึ่ง แล้วก็เลยจุดเขาน้อยก็คือไปกลับรถจะเข้าตรงร้านอาหาร พวกร้านขายปลา ปลาเผาอะทุกคน ตรงนั้นก็ลงได้อีกจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวพาลงมาดูข้างล่างบรรยากาศ โอ้ น่ามาตกปลาครับทุกคน ช่วงนี้ก็เขื่อนลำตะคองใกล้จะปิดแล้วนะทุกคน ถ้าปิดแล้วก็ไม่อนุญาตให้หว่านแห ใส่มองลงรอบนะครับ ได้นะครับ นี่ดูครับนี่ แห้งหมดแล้วนะครับ สายตกปลาครับ มาตกปลาตรงนี้เยอะครับ แถวนี้เขตตกปลาเลยครับเนี่ย แห้งหมดแล้วครับน้ำ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรือชาวประมงหาปลานะครับ ก็ไปใส่ข่ายทุกวันนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้ำตื้น แถวๆนี้น้ำตื้น แล้วก็ใกล้กับหมู่บ้านนะครับ เขาก็เลยนำเรือมาจอดแถวนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีน้ำนะครับ นี่ก็ยังมียกแห เอ้ย ยกยอ ไม่ใช่ยกแหครับ ยกยอ ยกสะดุ้งนะครับ แล้วก็ใส่มองปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ทุกคน ดูน้ำแห้ง แห้งหมดแล้วครับ ทุกคน จุดนี้ก็ลงมาจากเขาน้อยก็เป็นสะพานสองนะ ข้างหน้าเรานะครับ ถ้าเลยไปอีกก็เข้าท่างอยก็จะเป็นสะพานหนึ่งนะครับ ก่อนถึงท่างอย นี่นะครับ น้ำแห้งหมดแล้วทุกคน ชัดไหม เออ เซียนยอเต็มเลยครับ เซียนยอ <laughs> เซียนยอมายกยอเต็มเลย แต่ทางมันไม่ค่อยดีนะทุกคนเนี่ย เนื่องจากน้ำมันกัดเซาะไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ย ตรงช่วงนี้เป็นทางน้ำไหลพอดี ทางอาจจะไม่ค่อยดีนะ ทุกคนก็ขับลงมาก็ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ย้ำอีกนะครับ พวกที่ชอบเปิดเพลงเสียงดังนะครับ หรือชอบจุดพลุเล่นนะ ลงมาแล้วก็ กรุณาอย่าเปิดเพลงเสียงดังนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะมีป้ายติดประกาศไว้นะครับ แล้วก็เรื่องพลุห้ามจุดนะครับผม ห้ามจุดพลุเนาะ แล้วก็เรื่องการรักษาความสะอาดนะครับ ขอร้องนะครับว่าลงมาก็กินแล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ เอาไปทิ้งถังขยะนะครับ จุดที่เรามาเที่ยวให้มันแบบน่าอยู่เนาะทุกคน ให้มันน่าอยู่ ให้มันสะอาดหูสะอาดตาเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาเขาได้ชื่นชมครับว่ามาที่ท่างอย มาเขื่อนลำตะคองแล้วประทับใจมาก ไม่มีเศษขยงเศษขยะ มีพวกขวดเลยนะครับ นี่ครับ อุ้ย น้ำแห้งหมดแล้วทุกคน แห้งอย่างคัก ผมคิดว่าคาดว่าถ้าฝนยังเป็นอย่างนี้ ยังไม่ค่อยตกนะทุกคน ก็มีสิทธิ์ที่จะแห้งลงไปมากกว่านี้อีกนะทุกคน อันนี้เราถึงสะพาน 2 แล้วทุกคน นี่สะพาน 2 นะทุกคน แห้ง แห้งหมดแล้วนี่ครับ เขาก็จะทำไร่ข้าวโพด ทำไร่ ทำผักนะครับนี่ อันนี้คลองสะพาน 2 นะครับนี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งหนองกระทุ่มนะครับ ฝั่งจันทึกหนองกระทุ่มนะ ฝั่งนู้น แห้งหมดแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็เขื่อนใกล้จะปิดแล้วนะทุกคน มีเวลาหาปลาอีกแค่เดือนกว่าๆมั้ง น่าจะเดือนกว่าๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับทุกคนว่าปิดวันไหนนะครับ แล้วปิด ถ้าเกิดปิดเนี่ย อุปกรณ์อะไรที่หาได้และอุปกรณ์อะไรที่หาไม่ได้นะทุกคน นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งสะพาน 1 นะทุกคน นี่ดู น้ำแห้งขอดไปหมดแล้วทุกคนนี่ สะพาน 1 นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาหว่านแหหาอยู่หากินนะทุกคนนี่ มาทอดแหกันตรงนี้นะทุกคน นี่ อันนี้คือเจ้าถิ่นของเรานะครับ สวัสดีครับ ได้ปลาบ่ <laughs> ไอจอนนะ ไอจอนนะ
จอนทำงาน
จอนทำงาน นี่เซียนแหมาจอบปลานะทุกคน ได้ยัง ได้ยัง
ดูเขาหว่านปลาหน่อย
<laughs> แห้งหมดเลยเนาะน้ำ
ปลากรายมันขึ้นเยอะตรงนี้
ครับ
ไปไหนมาล่ะ
โอ้ ไปดูน้ำมา มาถ่ายคลิปให้เขาดูครับ อัปเดตว่าน้ำอยู่ประมาณไหนแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คลิปหน้านะครับ จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ช่วงเขื่อนปิดวันไหน เปิดวันไหน และอุปกรณ์อะไรที่หาได้และหาไม่ได้ในช่วงเปิดปิดอ่างนะครับผม อ่ะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ